ช่องนี้ไม่สนุกเลยไปดูช่องใหม่ดีกว่า
ทำไมอันไม่ดูน้อง อันอัน
คะ
อันอันที่ฝากน้องในสีพี่จะไปช่วยแม่ตากผ้าเดี๋ยวฝนจะตกก่อนตอนนี้กำลังมีแดดเลย
ได้ค่ะ
ดูน้องด้วยนะ
ช่องนี้ไม่สนุกเลยไปดูช่องใหม่ดีกว่า
ทำไมอันไม่ดูน้องเลยอ่ะเห็นไหมว่าเมื่อกี้น้องจะแหย่ปลั๊กไฟอยู่แล้ว
จริงเหรอพี่ปัน
อยู่กับน้องยังไม่รู้เลยก็จริงละสิดีนะที่มาถึงซะก่อนไม่งั้นน้องกลายเป็นตัวสีดำไปแล้ว
หนูขอโทษหนูขอโทษที่หลังหนูจะดูน้องให้ดีกว่านี้
พี่จะฟ้องแม่ว่าอันไม่ดูน้องน้องๆคะจำไว้นะคะว่าอย่าปล่อยให้เด็กเล็กอยู่ตามลำพังนะคะเราต้องใส่ใจน้องให้มากกว่านี้นะคะเพราะมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
บ๊ายบาย
ขอโทษนะ ที่พี่ไม่ได้ดูน้องเลยทีหลังน้องอย่าเอานิ้วแหย่ปลั๊กอีกนะน้องนะไปหาพี่ปันเร็ว
จุ๊บ โอ้
โอ้
นี่นะคะเมื่อกี้น้องเจ้าซันไม่ได้อยู่คนเดียวพี่ อยู่ในความดูแลของพี่ปันแล้วก็ของแม่ด้วยนะคะน้องเจ้าซัน น้องเจ้าซันไม่ได้เอามือแหย่ปลั๊กจริงๆนะคะแค่เกือบจะแหย่ปลั๊กเฉยๆ
ห้ามเอานิ้วแหย่ปลั๊กนะคะเดี๋ยวตัวดำปีนะคะไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่
เดี๋ยวไฟช็อตได้ใช่ค่ะแล้วน้องเจ้าซันก็อยู่ในความดูแลของแม่แล้วก็ของพี่ปันนะคะ น้องไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้แหย่ปลั๊กจริงๆนะคะ
กัดนิ้วขาดเลยอะ มาจิ้มเร็วลุกขึ้นมาทำงานก่อนเร็ว มาเดี๋ยวหนูมาจิ้มตรงนี้นะ
แม่ถ่ายไม่ติดเลยพี่ปันน่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย